รีบไปไหนล่ะน้องชายพี่ ดูไว้ ไอ้หนุ่มเมืองกรุง ฝรั่งเศสโป๊ะโอ้โหสเปนกลางรับเฮ้ยโรดี้เหรอเฮ้ยโรดี้ปะเนี่ย เออได้เรื่องได้เรื่องอยู่
ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น เอ็ม ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสมาร์ทเติมไปทั้งหมดแสนเก้านะ
แสนเก้านะ
กิจกรรม Double Reward เขาบอกว่ากิจกรรมนี้คือดีจัดกิจกรรมหน้านี่ก็เริ่มอาจจะแบบว่าล็อกล็อก rate หน่อยแล้วแต่ว่ากิจกรรมนี้ย้ำเลยว่าปล่อย rate ดีมากสำหรับปี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง top หนึ่งร้อยห้าสิบตัวด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้สมาร์ทเติมอยู่ที่สองด้วยโอ้โหเราเซ็นเติมไปเกือบเซ็นน่าจะมันสามแสน สามแสนหก สามแสนเจ็ดแล้วนะโอ้โหเรียกว่าเอาจัดเอ้าเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับกิจกรรม Double Reward ครั้งที่ห้าของสมาร์ทกับการเติม สี่หมื่น นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูการ์ดด้านในกันก่อนเลยสมาร์ทแรกไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ร้านร้านแตกครับโอ้โหถ้าร้านแตกก็ได้แอคอะครับไปลงรายการโรงเรียนกับมหาลัยบ้างวันนี้เปิดเป้ต่อวันนี้รอเป้ต่อนะครับวันนี้ได้แน่พี่ฟอร์ดเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่เงินกันก่อนมีอยู่ล้านหกมาเงินมีเท่าไหร่เนาะนี่ เออขอบคุณด้วยเอ่อเจ็ดสิบ donate จากสมาร์ทนะครับเจ็ดครั้งแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่ขอบคุณมากครับสมาร์ทเคลียร์ตัวด้วยอาจัดไปครับ เอ็มบัปเป้อย่าลืมเอ็มบัปเป้ด้วยเอาละใบแรกเห็นเขาบอกว่าใบนี้คือล็อกจัด top สิบเรามีอยู่สิบเอ็ดใบอ่ะ สิบเอ็ดใบนี่เมื่อกี้คือฮาแลนด์มาแล้วเดี๋ยวเราเปิดไปเลยใบแรกก่อน เดี๋ยวเราเปิดอีกสิบใบคือเปิดรวดเลยฮาแลนด์มาแน่ โป๊ะโอ้โหวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ใบเนี้ยไนจีเรียครับ นี่ ถ้าแบ็ค แอล เอ็น กับมาดริดไม่มาแทนนะเอ้ยมาแน่ไม่ต้องห่วงสมาร์ทเชื่อพี่ดิ แอล เอ็น บวกแปด แอล เอ็น บวกแปด ไป ปึ๊บโอ้โหโปแลนด์เลวานดอฟสกี้ครับ โปแลนด์เลวานดอฟสกี้แล้วเป็น โอ้โหโอเดกาวิกเตอร์ควินชาวินิ เรียกได้ว่าล็อกไม่ล็อกก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะโอ้ โอ้โห เยอะจัดนี่นี่นี่ใบนี้เขาเรียกว่าใบลูกไก่เนี่ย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 ใบลูกไก่ใบลูกไก่ ใบลูกไก่เสื้อขาวเพียบ ใบลูกไก่ บี ที บี บวกแปดด้วยโอ้โหแล้วมาด้วยครับเยอรมันแบ็คขวาคิมมิกเหรอคิมมิกบวกแปดนะนี่ โอ้โหฟิลิปลามใช่ไหมอุ้ยอย่าพูดตรงคือใบนี้คือใบโง่ๆเลยนะเนี่ยใบแบบไม่คิดว่ามันจะมาด้วยนะใบเนี้ยอ่าฟิลิปลามนะได้เรื่องนะครับเป็นไงสมาร์ทมันพอจะลบล้างได้ไหมกับสิ่งที่พี่ทำอ่ะพี่ว่า ไอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยเราเก็บไว้เราขอเปิดใบนี้ก่อนเนี่ยเนี่ย stat หนึ่งร้อยเนี่ยผมเตรียมเกลือเลยออกใบอื่นไม่ว่าอ๋อมันมาออกใบนี้เหรอเอ้ยคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นพี่ไปไหว้พระทำบุญมาอย่างดี ไม่ต้องห่วงมันมาแน่ เอาแบ็คแฮมมาปีอะไรก็ได้เอาแบ็คแฮมมาก่อนเออแบ็คแฮมมาก่อนแบ็คแฮมมาก่อนอ่า อี บี เอส ครับเวลครับโอ้โหเวลกองหลังนี้ผู้ใดน้อนี่เวลกองหลังวะนี่แม่แล้วเป็นเบนเดวิส เป็นไง สมาร์ทมันพอจะลบล้างสิ่งที่พี่ทำได้หรือเปล่าโอ้ออกใบนี้ใบอื่นติดเค็มนะพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระดับพี่มันไม่มีเค็มหรอกเค็มเดียวที่พี่รู้จักก็คือปลาเค็ม เนอเบนเดวิสดิไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา flow จัด flow จัดครับเออแล้ว อี บี เอส อีกแล้ว เยอรมันครับกลางลุกเออมุลเลอร์เนี่ยมุลเลอร์เอ้ยมุลเลอร์เล่นปีกนี่ว่า มาเตอุสตะบวกเจ็ดครับผมเฮ้ยโรท่ามาเตอุสโรท่าเดียวที่รู้จักคือโรท่าซ้อมมะเขือเทศ โรซาโนมาไม่เอามีอีกอย่างพี่ที่เค็มๆก็ อารุมเจาะอะไรครับรู้ๆกันอยู่มันคืออะไรอารุมเจาะนี่ครับโอ้โหนั่นเป็นปี บี ที บี ครับ อีกแล้วโค้กมาอีกแล้วโค้กเราต้องมากับอะไรน้องๆโค้กต้องมากับอะไรพี่เชื่อว่าน้องๆรู้อยู่แล้วว่าโค้กต้องมากับอะไรรอดูเลย ปี ดับเบิลยู ซี สองสองมันมาแน่อีกตัวหนึ่งคู่หูเขาเลยอ่ะคู่หูเขาเลยมันต้องมากับเป๊ปซี่ ใบนี้ไป อือหือสปอตไลท์ครับ รู้ว่าเค็มแต่ก็เต็มใจถ้าชอบเค็มมันจะหวานไปเองเออคือใครที่ชอบเค็มกินไปกินมามันก็จะหวานเองแหละเหมือนเราแบบว่าดื่มอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบขมๆอะไรเงี้ยมันก็จะหวานไปเองอัตโนมัติของมันนะครับทุกคนก็รอฟังด้วยนะฮะ ปืบสปอตไลท์อีกแล้วเหรอโอ้แต่ไฟมารอบนี้เว้ยฝรั่งเศสครับกองหลัง ไม่เอาลองเล่เด้อ ไม่เอา เยเรียลา คูกิบ้านะครับกองหลังจากโอลิมปิกลียงนะฮะเอ้ยเห็นตัวนี้มีคนตามหาเนี่ยคูอะไรอะลูเคบ้าลูเกบ้าอะไรอะลูเกบ้าลูลูเกบ้า <laughs> คุณไปไปเวกันหนักแล้วนะลูดิเกอร์เดี๋ยวมันอยู่เยอรมัน มีคนเห็นเธอยี่เยอรมันปีแคปสเปนกองหลังอีกไหมโอ้เฮ้ยเฮ้ยลามอสนะนี่ ลามอสปะเนี่ยลามอสละโอ้โห คู่หูลามอสคนเก่าครับราอูอาบิออตครับตอนเล่นนี่อยู่กับเรอัลมาดริดนะ ก็นึกว่าลามอสเอ้ยแต่มาดีนะแต่มาดีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต่อมาดีมาดีเออมาดีมาดีอยู่ก็นึกว่าลามงลามออะไรอย่างเงี้ย เอาละตอนนี้เราต้องเป็นการเก้าสิบหกแล้วอันนี้บวกสามถึงบวกแปดอันนี้ค่อนข้างยากแล้วโอ้ฮัลโหลน้องมันสเปนดิครับใบแรกชิมลางไป แป๊บซี่มาเอา ดับเบิลยู ซี อ่ะแป๊บซี่มา นี่ก็นึกว่าจะแป๊บซี่เป็นโรท่ามัตเทอุสนะครับ คิมิกยี่สิบเอ็ดยูครับดีคิมิกคิมิกดี เฮ้ยแต่ยี่สิบสองยี่สิบสองพี่ก็ลองเล่นสำหรับพี่ยี่สิบสองพี่มันเล่นกองกลางอ่ะยี่สิบเอ็ดมาเล่นกองกลางก็แล้วเล่นแบ็คก็ได้อ่ะมันขึ้นอยู่กับความชอบเลยอ่ะประเด็นอ่ะไปโยชิดะโยชิดะทุยโยชิดะอยู่สเปนครับพี่ ปืบหวัดดีครับผมวันนี้น้องฟ้าโอ้โห เดลาครูสเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าพี่จำไม่ผิดนี่เดลาครูสเนี่ยเหมือนจะเป็นอยู่ในฟีฟ่าฟีฟ่าฟีฟ่าอะไรสามป่ะใช่ไหมหรือพี่จำผิดคนหรือเปล่าเดลาครูสอะไรเนี่ยเอ็มปะดุกดิเออเอ็มปะดุกครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยน้องๆอย่าให้บอกบ่อยจุ๊บจุ๊บปั๊บ ดับเบิลยู ซี ไฟมา ไฟไม่ออกเลยครับเป็นยานซอมเมอร์นี่ล่าสุดเพิ่งย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานด้วยสำหรับครั้งหน้าของยานซอมเมอร์นะครับยานซอมเมอร์เนี่ย ทีเด็ดไป ดับเบิลยู ซี โอ้ยไฟไม่ออกเลยว่ะ แล้วเป็นโรบินสันนะครับโลตัสมา ปืบ ดับเบิลยู ซี โอ้โหไม่ออกเลยอะ โอ้โหกอนซาเลส โลตัสล่ะครับห้างสรรพสินค้าครับ เออ บี ที บี ไปโอ้โหใบนี้คือไม่วอลเอาเลยนะเนี่ย กวาดาโดครับ แล้วเป็นกวาดาโดไงประเด็นน่ะเนี่ยพี่เอามือค้ำเลยเนี่ยเอามือค้ำแล้วคือเหนื่อยแล้วเนี่ย มันจะไม่โอ้โหหมดเลย วาเลนเซียโอ้โหเมื่อกี้ใครเพิ่งบอกว่าวาเลนเซียมาแล้วมันมาจริงเลยเนี่ยวาเลนเซียเนี่ยจะรั่วเลยเป็นโรคไตแล้วครับโอ้โหดูดิใครบอกวาเลนเซียมันมาจริงใครบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าวาเลนเซียมาเนี่ยคือจบแล้วนะทุกอย่างคือแบบจะไหลลื่นแล้วนะถ้าวาเลนเซียมาคือเพราะว่ามันเอาของที่ไม่ดีออกมาแล้วไปวาเลนเซียมาแล้วไม่มาแล้วสบายปืบ โอ้โห บี ที บี เป็น อูน โอ้โหเลมิน่าเป๊ปซี่ โคบวาเลนเซียโลซาโนมาหมดไปอีกใบหนึ่งโลซาโนมาไป อีกใบหนึ่งเนี่ยเอา มันจะไม่มาอยู่เหรอเพื่อนเออโอ้ย เป็น เซฟาอุสกากุเลโยนะครับกลางรับจากแคนาดานะครับโอ้ย เก้าสิบเจ็ด สิบใบ มาดริด ambassador ambassador ด้วยนี่ไงออกสำเนียงโคตรเท่ครับเอ้ย บี ที บี มาว่ะเฮ้ยกองหน้าเอ้ยเอโต้บวกแปดครับผม บวกแปดชุ เอา เอโต้เพื่อนเอโต้โอ้โห ชุปโมติงออกมาดับฝันเลยโอ้โหแล้วเปิดมาคือแคมารูนอ่ะประเด็นอ่ะคือแดนไปแล้วไงสเต็ปอ่ะ จะรั่วเลยว่ะก็นึกว่าเอโต้คือแคมารูนกองหน้าคือมีตัวเดียวเลยอ่ะ โอ้โหบ้าเอ้ย คายโชเวียครับกลางรับด้วยขอบคุณติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฮะมาไกลโจเวียกไกลโจเวียกปืบ ดับเบิลยู ซี เออ ฝรั่งเศสแบ็คขวา เศษแบ็คขวาทาราซิโก้เหรอ เรียเลยบูโรเครดิตบูโร เครดิตบูโร โอ้โหเครดิตบูโร เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันครับน้องๆช่องเส้นสนาม ล้านล้านแตกแล้ววันนี้ โอ้โหล้านล้านแตกเป็ดโอ้โหโรเบิร์ต โรเบิร์ต โรเบิร์ต เฮ้ย ไม่เอาอาจุดละเลวานไปเลยอ่ะทำไมต้องเอาชื่อเต็มโรเบิร์ตมาด้วยอ่ะโอ้โหโหผมนี่จะรั่วเลยนะฮะขายไม่ออกบอกเมียตา ตัวต่อไปไปแนนเมื่อกี้บูโรแล้ว โอ้โหแล้วมาเป็นโรเบิร์ตด้วย เบิร์กไวโรซาโน่เออให้มันมาก่อนเนี่ยมันเอ้ย ปีนี้มานะน่ะ ลิเวอร์พูลกองหลังโอ้โหคาราเกอร์ดิ คาราเกอร์ดิมาอีกแล้วเหรอแล้วมาบวกเจ็ดไง โอ้แล้วคาราเกอร์มาบวกเจ็ดรอบนั้นมาได้บวกแปดด้วยจอมอคอรกออ่ะเอ็มปาเป้ดิครับโรเบิร์ตเมตากองหน้าสองเท้า ดับเบิลยู ซี มาเยอะขนาดการรวม เปิดเจ๊งจนบ้าไปแล้วเออไม่มีอะไรเลยว่ะเกอร์มาใบต่อเนี่ยปีเชลซีเรายังไม่เคยได้เลยนะเนี่ยพูดถึงเนี่ย ดับเบิลยู ซี อีกแล้วเหรออุ้ยโอ้โหทีมชาติอะไรวะเนี่ย ทีมชาติอะไรวะ <laughs> ทีมอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วเป็นอุสมันเดมเบเล่ ทีมชาติอะไรวะเนี่ย เห็นประเทศมาปุ๊บนี่เห็นแง่งสามอันนึกว่าอควาแมน เห็นแง่งสามอันนึกว่าอควาแมน โอ้เอาจริงคือเหนื่อยเลยเพชรในตมอีกแล้วเหรอเมต้าอีกแล้วอีกแล้วเหรอขายไม่ออกบอกเมต้าอีกแล้วเหรอหัวจะปวดกับมันจริงๆอเมซอนโบร เงียงดอยดิกไปเลยมาอีกแล้วเหรอเออเวลหน่อยเว้ยโอ้โหเวลประตู เวลประตู เป็นบัวโอ้โหแดนนี่วอร์ดเออได้นี่ประตูลิเวอร์พูลด้วยนะประตูลิเวอร์พูลแดนนี่วอร์ดครับโอ้โห ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับกดไลค์กดติดตามด้วยหนาวไม่อาบมาสามวันนี่ครับ ใครเอาไหมพอข้าวสาร <laughs> เอาไปเลย <laughs> เกาหลีใช้กันเยอะตัวนี้ โอ้โห ใช้เยอะอีกแล้วเหรอเกาหลีเนี่ยนี่เกาหลีคุณจะใช้ทุกตัวไม่ได้นะครับ ปืบ ดับเบิลยู ซี ครับเราไฟไม่มาด้วยครับเราเป็น อูไนซิมอนครับนี่ประตูสเปนด้วยนะที่แบบว่ามาแทนแบบว่า เด เค อาร์ ด้วยเพราะ เด เค อาร์ เขาบอกว่าเป็นนักเตะที่ใช้เท้าไม่ดีวาซาน วาซาน เป็นโอ้โหน็อกการ์ดเออเนี่ยกูจะน็อกแล้วเนี่ยเจอตัวนี้เข้าไปเนี่ย ขอบคุณกดไลค์ด้วยครับเออน่ารักกันที่สุดเฮ้ยหมุนช้าขนาดนี้ เฮ้ย แอล เอ็น เหรอ แอล เอ็น สวยดิ แอล เอ็น สเปน อุ๊ยเฮ้ยคาซิยาสเหรอ คาซิยาสเหรอ บวก อือ นานๆที แอล เอ็น มันจะหลุดมานะเว้ย แอล เอ็น มันจะหลุดมานะเว้ยโอ้แล้วมาเป็นคาซิยาสโอ้ย มันก็ไม่มาบวกแปดหน่อยเนาะ โอ้โห เกือบแล้วดิเออไหนๆคือพี่บอกตลอดว่า แอล เอ็น เนี่ยคือ rate ช่วงนี้คือออกยากมากแล้วซึ่งมันออกปุ๊บ เรียบร้อยครับฝนจะรั่วเลยคือนานๆที แอล เอ็น มันจะออกพี่บอกเราเสมอว่าโอ้โหกว่าจะออก แอล เอ็น คือยากมาก โอ้โหนิดเดียว ต่อต่อต่อมันหา แอล เอ็น เจอแล้วมันเจอแล้ว กำลังเฟ้นหาอยู่กำลังเฟ้นหาอยู่ แอล เอ็น ต่อเนื่องเมื่อกี้มันเจอแล้วมันเจอ แอล เอ็น แล้วปึ๊บโห บี ที บี เดี๋ยวนี้ บี ที บี โปรตุเกสอุปตุกูวิกเตอร์บายาเหรอ บายาบวกแปดครับ โปรตุเกสไม่มาปีกขวาหน่อยวะเออแต่ก็จะเป็นหลุยฟิโก้อีกแล้วปีกขวานั่นน่ะมีฟิโก้กับโรนัลโดอะดิมา แอล เอ็น กำลังเจอแล้ว ปืบเออ ดับเบิลยู ซี แคนาดาแบ็ก เดวี่บวกแปดครับผมแอครอเลยเนี่ย เลียละอัลฟองโซเดวีอัลฟองโซเดวีเออมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะอัลฟองโซเดวีอ่ะอันนี้เป็นการ์ดปกตินะเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ใบนี้คือใบพลิกชีวิตของเราทุกคนเอาละต่อไปนี่แหละเอ็มปัปเป้อะไรอย่างเงี้ยพี่จัดแน่ไม่ต้องห่วงครับมา โรนัลโด ปัปเป้ นี่มาลัมโบกินี่สตาร์ทาวครับพี่ไป ฝรั่งเศสปีกซ้ายฝรั่งเศสมา เออเฮ้ยฮอลแลนด์โอ้ฮอลแลนด์ปีกซ้าย โอเคมา เลีย เบิกวาย <laughs> มาจริงเบิกวายมาจริงโอ้เบิกวายมาจริง เบิกวายโรซาโน่อะมาจริงน้องๆอย่าเยอะอย่าเยอะพี่พี่ขอแค่นั้นแหละครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากได้ปัปเป้ต้องกดปอปาครับนี่ปัปเป้กดปอปาครับใครออกเพราะว่าไปที่สองดิปัปเป้ ปัปเป้ ปัปเป้ ปึ๊บโอ้โหประเทศอะไรเนี่ย ประเทศอะไรเนี่ย เอ้ย caicedo อยู่โอ้โห โอ้โหเห็นประเทศมานี่ไม่รู้จะลุ้นกูต้องลุ้นอะไรเลยเนี่ยประเทศมาอย่างเงี้ย ขอให้ออกลั่นๆแล้วกันนะครับใบนี้ รีบไปไหนล่ะน้องชายพี่ดูไว้ไอ้หนุ่มเมืองกรุง ฝรั่งเศสโป๊ะโอ้โหสเปนกลางรับเฮ้ยโรดี้เหรอเฮ้ยโรดี้ปะเนี่ย โรดี้เออเออเออต้องอย่างนั้นดิเออร้อยสิบแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ในร้อยยี่สิบสามเอ้ยใจเย็นเดียวแพนด้าเมหมดด้วยคุณเตรียม donate ได้เลยที่คุณเติมเข้าไปอ่ะ คุณเตรียม donate เลย
อยู่ในกลุ่มนะที่ สามสิบ เค ฟลูแมนซิ
หุย ขอบคุณสามสิบเคเลยเหรอผู้ใดมา สมาร์ทไปขายอะไรดันหนึ่งล้านล้านก็ออกเออหนึ่งล้านล้านดิมาหมอบมานะสาม เมาหายเมาหาย แล้วไปอืม หมอบก่อนละกันเออหมอบมานะ ฝรั่งเศสปีกซ้ายสวย ปัปเป้โอ้โหปัปเป้ปัปเป้ปัปเป้ สวยงาม ปัปเป้ครับผม เอ้ย มา ลำโพงมาเชลแล้วกันไป มาเชลดิรออะไรอ่ะ โอ้โห มาเชลดิ เอาละเดี๋ยวเราไปรวมเงินกันก่อนแล้วกันครับโอ้โห โรดี้เลียลาโรดี้อ่ะตั้งหนึ่งคิวอ่ะโรดี้อ่ะ
นี่ครับเพิ่มสิบ
ขอบคุณมากครับน้องเจียงขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวดูให้เด้อเฮ้ยไม่แย่นะครับแต่เติมสี่หมื่นได้มาสองล้านล้านนะครับเติมสี่หมื่นได้สองล้านคือเบสกลางเลยอ่ะไม่ดีไม่แย่ด้วยกลางๆเลยอ่ะใช้คำว่ากลางๆเลยอ่ะไม่แย่นะครับก็ถือว่ากิจนี้ก็ถือว่าทำได้ดีคือมันปล่อย rate ไอ้พวกนี้อยู่แล้วล่ะครับ ดับเบิลยู ซี สองสอง แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ